ตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมา โรงเรียนดำเนินวิทยาได้อบรมสั่งสอนศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า ออกไปสู่สังคมด้วยการใช้คุณธรรม ที่ได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เยาว์วัย ให้สามารถนำไปพัฒนาความสุข ให้เกิดได้ในชีวิตจริง ศิษย์เก่าทั้งหลายล้วนประสบความสำเร็จในอาชีพ หน้าที่การงาน สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติเสมอมา และในปีนี้โรงเรียนได้มอบรางวัลเกียรติยศ ศิษย์เก่าดีเด่น ให้แก่ศิษย์เก่าที่ได้รับการคัดเลือกจำนวนห้าท่าน เพื่อมุ่งหวังให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ปัจจุบัน รวมทั้งเป็นศักดิ์และสีของวงตระกูลสืบไป ดังมีรายนามดังนี้ ท่านที่หนึ่ง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนดำเนินวิทยา จบการศึกษานอกโรงเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สมรสกับนายชูเกียรติ มีบุตรหกคน ท่านเคยเป็นอดีตกำนันตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ท่านผู้นี้ได้แก่ นางศรีนวลโจสันนุสน ท่านที่สอง เกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนดำเนินวิทยา สมรสกับนางทิพวรรณ ประธานกลุ่มแม่บ้านหมู่ที่ หก ตำบลแพงพวย มีบุตรสามคน ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หก ตำบลแพงพวย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ท่านผู้นี้ได้แก่ นายวสันต์ทายยวง ท่านที่สาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนดำเนินวิทยา กำลังศึกษาปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันท่านรับราชการทหารเรือ ตำแหน่งหัวหน้าธุรการกองเภสัชกรรม โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรุงเทพมหานคร ท่านผู้นี้ได้แก่ เรือเอกพีรพงศ์สุพรรณตรี
วินัยใฝ่ความดีงาม สมชื่อ
ท่านที่สี่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบห้า จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนดำเนินวิทยา จบปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล กำลังศึกษาต่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สาขาเฉพาะทาง ด้านศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งแพทย์ประจำโรงพยาบาลสามพราน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ท่านผู้นี้ได้แก่ นายแพทย์สิทธิพงษ์เกตวงศ์วิริยะ และศิษย์เก่าดีเด่นท่านสุดท้าย ท่านเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง คอยให้ความช่วยเหลืออุปการะ และสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนดำเนินวิทยามาโดยตลอด ท่านผู้นี้ได้แก่ นายแพทย์เชา ทับศาสตร์
เต็มที่ มีมานะ ชีพไว้กลายเป็นธุลี พวกเรายอมพี่ชูชื่อไว้ให้ดำเนิน ดำเนิน ดำเนิน ดำเนินวิทยา
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์
ในโอกาสครบรอบหกสิบปีของโรงเรียนดำเนินวิทยาในวันนี้
จากจิตวิญญาณของ แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
คณะผู้บริหารโรงเรียนทุกระดับชั้น
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
ใครขอขอบคุณมายังคุณครูทุกท่านของโรงเรียน
ให้ศิษย์ถึงฝั่ง
ที่ได้ช่วยประสิทธิ์ประสาทวิชา
ด้วยแรงหวัง
อบรมบ่มนิสัย
แรงศรัทธา
ให้แก่นักเรียนของเรา
เหนื่อยกายและใจ
ด้วยความเสียสละมาโดยตลอด
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาท
เพื่อเป็นการตอบแทนและสำนึกในบุญคุณ
ี ความภูมิใจ
แด่คุณครูที่สอนนานมากว่ายี่สิบห้าปี
มิได้อยู่ในพานไหว้ครู
โรงเรียนดำเนินวิทยา
แต่อยู่ในวันที่รู้
จึงใคร่ขอมอบรางวัลเกียรติยศครูสอนนาน
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
แด่ครูทั้งสิบเอ็ด ท่าน ตามรายนามดังนี้
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
ครูสอนนานสามสิบเก้าปี
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้
ได้แก่
ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
คุณครูแน่งน้อยสังเวียน
ทุกคนคือศิษย์
ครูสอนนานสามสิบสี่ปี ได้แก่
ตลอดชีวิตของครู
คุณครูพรเพ็ญอุ่นจตุรพร
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
คุณครูศรีรัตน์นิธิโรจนะสานนท์
ไม่ต้องให้ครูประดา
และคุณครูวนิดาโจสันนุสน
รู้ถูก ผิด
ครูสอนนานสามสิบปีได้แก่
มีชีวิตที่สดใส
คุณครูยุพา
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
โตภารา และคุณครูพรพันธ์แจ้งกระจ่าง
เพื่อเป็นแรงใจให้คร
คูรูสอนนาน ยี่สิบเก้า ปี ได้แก่ คุณครูสุมาลี สำเริง และคุณครูอุบล เจตสิกทัศน์ ครูสอนนาน ยี่สิบแปด ปี ได้แก่ คุณครูสุวิทย์ โตภารา และคุณครูพิรม สมภามา และครูสอนนาน ยี่สิบเจ็ด ปี ได้แก่ คุณครูอัชรา เจริญสุข
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู